มาเปิดกล่องอีกแล้วค่ะ เช้านี้มาเปิดกล่องจากภูเก็ตค่ะ กล่องนี้ส่งมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ วันเดียวถึงไม่อยากจะเชื่อจากภูเก็ตวันเดียวถึงค่ะ ว้าวมาดูสิคะว่าอะไรอ่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ที่หน่อยได้สัมผัสค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเพื่อนๆอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ ว้าวดูสิคะ ดูสิคะดูสิคะ โอ้ยใหญ่มากเลยค่ะลูกนี้ใหญ่มากเลย ลูกนี้ใหญ่มากๆสวัสดีค่ะคุณสมัยค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะลูกหยีสดค่ะ จากภูเก็ตดูสิคะลูกหยีสดจากภูเก็ตค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่หน่อยได้สัมผัสเลยค่ะได้สัมผัสในชีวิตเลยโอ้ยหกสิบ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 สี่ปีแล้วค่ะได้สัมผัสเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะมาแกะดูนะคะว่าลูกหยีสดเนี่ยข้างในมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่า ครั้งแรกนะคะที่ได้เห็นเนี่ยประมาณสัก ประมาณสักเอ่อสองเดือนมาแล้วนะคะในรายการหนึ่งค่ะในรายการหนึ่งนะคะที่ของช่อง Workpoint อะค่ะเขาได้นำมาแสดงให้ดูอะว่าโหยรู้ไหมลูกหยีเนี่ยนะ ต้นหยีเนี่ยค่ะต้นหยีนะคะกว่า มีอายุยาวถึงเป็น เป็น ร้อยปีแล้วต้นหยีที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้เนี่ยนะคะเขามีอายุถึงสามร้อยปีที่เขาอยู่ในชุมชนแล้วก็เขาเก็บผลผลิตกันเนี่ย มันน่าตื่นตะลึงมากเลยแล้วก็ดูสิคะเนี่ย ดูเม็ดสิคะเพื่อนๆดูสิคะเม็ดเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะชิมนะคะหน่อยจะชิม หน่อยจะชิมก่อนนะคะ หน่อยจะชิมซิ คือปกติเราจะรับประทานกันก็คือลูกหยีกวนใช่ไหมคะจะมีประมาณว่ากวนแบบ ไร้เม็ดก็มีหรือว่ากวนทั้งเม็ดหรือลูกหยีที่นำไปเคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะแบบนั้นเดี๋ยวหน่อยขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรค่ะใครเป็นคนจังหวัดภาคใต้ที่รู้จักลูกหยีช่วยขี่เข้ามาด้วยค่ะ ช่วยขี่เข้ามาด้วยค่ะ สักครู่ค่ะโบกมือใหญ่ๆโบกมือใหญ่ๆคุณสมัยก่อนค่ะเดี๋ยวหน่อยขอชิมนะคะ อืม อืม อืมนุ่มมากๆค่ะ สักครู่ค่ะ อืม เปรี้ยวอมหวานขมนิดนึง อืมเดี๋ยวหน่อยจะคิด หน่อยจะคิดสูตรดีกว่านะ ทำขนมเค้กดีไหม ทำขนมเค้กลูกหยีดีไหมอืม เห็นนะคะ ชิมแล้วมันหยุดไม่ได้อีกแล้วอืม อร่อยจริงอ่ะคุณไม่ต้องไปกลัวหรอก อืมเดี๋ยวนะ อืม อืมอร่อยจริงๆอะค่ะ มีความหวานมากกว่าความเปรี้ยวค่ะ โอ้ยดูดูลูกสิคะดูลูกบะเห้งเลยค่ะเนี่ยบะเห้งเลย เรามาดูประโยชน์ของเขาก่อนนะคะ ประโยชน์ของลูกหยีนะคะรากนะคะรากของต้นลูกหยีเนี่ยโอ้โหซึ่งเป็นต้นที่มีอายุถึงร้อยปีนะต้องสามสิบปีถึงจะมีลูกแบบนี้นะแล้วรากเนี่ยเอามาทำเป็นให้คุณแม่ดื่มทำให้เกิดการน้ำนมของที่จะมาให้บำบุตรนะคะออกมามากแบบนี้ค่ะนี่คือรากนะแล้วก็ แล้วก็ลูกหยีนี่สามารถจะรักษาแผลด้วยนะแผลผิวหนังได้ด้วยแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆนะเอายอดลูกหยีเนี่ย ยอดที่เป็นใบอ่อนของลูกหยีมาก็จะเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะเดี๋ยวหน่อยขอแกะลูกยักษ์นี่นะคะยักษ์มากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณโค้ชนะคะที่ส่งมาให้โค้ชโชดกค่ะอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ โค้ชเองขายแตงโมใช่ไหมคะแล้วโค้ชมาโชว์แบบเนี้ยมาโชว์แบบเนี้ยมาโชว์แบบเนี้ยโชว์ขึ้นมาแบบเนี้ยนะให้หน่อยเห็นอย่างเงี้ยอะไรหน่อยก็ต้องสนใจใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อะไรที่เป็นความรู้ใหม่ๆมันช่างน่าตื่นเต้นดูลูกสิคะว้าวดูข้างในสิคะว้าวว้าวดูค่ะเนี่ย เดี๋ยวหน่อยจะมาทำขนมเค้กดีกว่าใช่เดี๋ยวมาทำในรายการความรู้คู่ครัวครูหน่อยนะคะ เพราะว่าขนมเค้กอะเราสามารถทำอะไรก็ได้นะขนมเค้กกล้วยหอมใช่ไหมขนมเค้กมะตูมใช่ไหมขนมเค้กแครอทขนมเค้กอะไรขนมเค้กสตรอเบอรี่ก็ได้นะขนมเค้กโอ้ยทำได้หลายอย่างมากเลยเราก็จะมาขนมเค้กลูกหยีกันดีกว่าคงไม่มีใครเคยทำแน่ๆเลยหน่อยจะลองทำดูนะคะหรือไม่ก็จะเป็นโดนัทดีไหมโดนัทลูกหยีอ่าเห็นไหมเห็นไหมเริ่มได้เมนูแล้วนะโดนัทลูกหยีอะไรอีกอ่ะอืมอืมอืมเดี๋ยวคิดออกเองเดี๋ยวคิดออกเองขอชิมดีกว่าขอชิมลูกยักษ์อีกครั้งนะคะลูกยักษ์มากเลยค่ะขอชิมลูกยักษ์แต่ว่ามันมีขาวๆแป๊บนึงนะคะขอหน่อยตัดออกก่อนนะคะ ว้าว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สิ่งดีๆให้กันนะคะวันนี้แล้วก็เขาสามารถจะช่วยแก้อาการเจ็บคอได้ด้วยนะคะแล้วก็แก้ไข้หวัดได้ด้วยค่ะ ชิมดีกว่าชิมยั่วอารมณ์เพื่อนๆค่ะอืมโอ๊ยมีสองไหม มีสองไหมลูกยักษ์มีสองไหมอืม อืม มีสองเม็ดในตัวเองมีสองเม็ดในตัวเองด้วยค่ะว้าวว้าวว้าวดูเม็ดมันสิ ดูเม็ดมันซิเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว้าวว้าวว้าวอ๋อ นี่เอง นี่เองไงที่เวลาเขาแกะเม็ดใช่ไหม เขาแกะเม็ดออกก็ได้ใช่ไหมแล้วเอาไปกวนใช่ไหม ลูกหยีกวนแบบไร้เม็ดก็มีเห็นไหมคะ นี่ไงมันแกะง่ายมากเลยค่ะ มันแกะง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไง เห็นไหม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 แกะง่ายๆมากๆเลยเห็นไหม ดูเนื้อสิ อือหือ เดี๋ยว ให้หน่อยไปนั่งสมาธินิดนึงนะคะ คิดสูตรค่ะ แล้วหน่อยจะมาโชว์ในเรื่องความรู้คู่ครัวครูหน่อยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมีกล่องอะไรมาใหม่ก็จะมาเปิดให้ดูนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์ด้วย อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ เป็นความรู้ค่ะ ขนาดคนอย่างหน่อยอ่ะ หกสิบสี่ ปีแล้วอ่ะ หน่อยยังเพิ่งสัมผัสครั้งแรกเลย สัมผัสครั้งแรก สัมผัสครั้งแรกเห็นไหมคะ ให้ความรู้กับผู้อื่นนะคะ เป็นวิทยาทานค่ะ เราจะต้องส่งต่อ ส่งต่อไปนะคะ ส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ